โอ้ในที่สุด ปืนเซตใหม่ก็มาแล้ว อัปเดตใหม่ตัวละครใหม่มาเรียบร้อย ไหนไปดูร้านค้าหน่อยดิ นี่ไง อาร์ จี เอ็กซ์ สองจุดศูนย์ มีคลาสสิก มี Butterfly มี Phantom มี Op มี Spectre ราคาเป็นเซต แปดพันเจ็ดร้อย ว่ะ โอ้ ร้านค้านี่ก็ดีอยู่เหมือนกันนะ Spectre Spectre Protocol โอ้ แต่ว่าผมสนใจ อาร์ จี เอ็กซ์ มากกว่าว่ะ ต้องซื้อปะเออ โอ้ยเฮียเอ้ย วี พี ละร้อยยี่สิบห้า อาร์ พี ละหกสิบ โอเค โอเค เดี๋ยวไปเติมเงินแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวกลับมาอีกรอบหนึ่งนะ โอเค ตัดภาพแล้วกันนะ เดี๋ยวผมตัดภาพไป โอเค โอเค ทุกคนตอนนี้ผมก็เติมเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มีหมื่นหนึ่งร้อยห้าห้าร้อยสิบเอ้ยหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า วี พี โอเค เราจะมาเริ่มปลดล็อกทีละอย่างไปเรื่อยๆนะ โอเค เริ่มจาก อาร์ จี เอ็กซ์ สองจุดศูนย์ จัดไปเลย ทั้งเซต อ่า ภาพอย่างสวยต้องติดตั้งเลย สเปรย์อย่าพึ่ง Phantom ที่ผมยัง ไอผมว่าไอ Radiant Point ผม เดี๋ยวติดตั้งไปให้หมดก่อนแล้วกันเนาะ ติดตั้งไปให้หมดก่อนเลย ไปตรง Spectre อะไรติดตั้งไปให้หมดจี้เดี๋ยวค่อยไปใส่อีกทีนึงโอเค แล้วก็ Battle Pass อืม Battle Pass ก็โอเคกดล็อกเลย สวย เป็น Shorty สีม่วง ใช้ได้ไม่เป็นไรผมไม่มี Shorty อยู่แล้ว <laughs> Shorty ผมยังใช้ part อันเก่าอยู่ในสีส้มอ่ะ <laughs> โอเคต่อไปก็ตัวละครใหม่อย่าง Fade เราก็ ปั๊บเลย <laughs> ได้ Fade มา ที่เรียบร้อย
Everyone is afraid of something.
ละ มา โอเค ต่อไป คือเดี๋ยวอัพก่อนแล้วกันนะอัพไอ้ที่มันจำเป็นจำเป็นก่อนก็คือ คลาสสิก เอ้ย อืมไม่ใช่อาจจำเป็นดิต้องอันนี้เอาไว้ควงเล่นได้อัพ โอเคอัพเรียบร้อยสีเหรอ สีว่าผมผมชอบสีน้ำเงินอยู่แล้ววะส่วนตัวผม ล็อกดิ แค่สีเดียวพอละเดี๋ยว R point มากเลย แล้วก็จำเป็นรองลงมาต่อเอ้ยลืมติดตั้งสีเลย โอเค แล้วก็สิ่งที่จำเป็นรองลงมาต่อจาก อ่ามีด Spectre เอ้ยไม่ใช่ Spectre พก ผมเป็นคนที่เล่นคลาสสิกบ่อยมาก อัปเกรดไป ไม่พอแล้วอ่ะ เอ้ยพออยู่นี่หว่า ไป แต่นี้ไม่พอละ ลองดูก่อนว่ามันจะเพิ่มได้ไหม พันหกอ่ะ โอ้ไม่พอแล้วทุกคน อ่า โอเคไม่เป็นไร ก็รีวิวเท่าที่มีแล้วกันเนาะ คือมันไม่มีเอฟเฟกต์อะไรอ่ะ ก็ เอา มันไม่มีเอฟเฟกต์อะไร เดี๋ยวผมจะใช้ skin เก่าไปก่อนแล้วกัน โอเค พวกนี้กลับไปใช้ skin เก่าเหมือนเดิม ส่วนอันนี้มันแค่จะไม่มีไออันนั้นเลขขึ้นเนาะ เพราะว่านั่นแหละ เดี๋ยวสเปกตรัม ต่ำ โอเคเฮ้ยอีกอย่างหนึ่ง Phantom ผมก็ไม่ค่อยได้ใช้แล้วล่ะ Spectre ก็ถึงจะใช้บ่อย แต่ว่ามันปืนมันก่ำ <laughs> โอเค คลาสสิกเหลืออีกขั้นหนึ่งก็คือไอ้เลขข้างหลัง แต่ว่าตอนนี้มันไม่มีอ่ะ โอเค แต่ว่าเปลี่ยนสีไม่ได้ด้วย ลืม ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร มา เราไปรีวิวกันในห้อง พร้อมกับตัวใหม่เลย อ่ามีคนชวนมาด้วย จะเพิ่งขอรีวิวก่อนนะ เดี๋ยวไป <laughs> โอ้โหชวน โอเค แอปไฮไลท์กด on เฉยเลย โอเค มาดูที่ตัวละครกับปืน ถึงมันจะไม่มียังไม่มีเลขขึ้นก็เถอะเอาไม่เปลี่ยนตัวละครวะ แป๊บหนึ่ง โอเค มาละ อืม โอเค ปืนพก เป็นอย่างนี้นะ เฮ้ย ก็สวยอยู่นี่หว่า ใช้ได้ แค่มันยังไม่ มันเออเปลี่ยนสี เออ ใช่ ลืมเลยว่ามันเปลี่ยนสีได้ อาร์ จี เอ็กซ์ เออ สวย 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 เสียดายคือมันยังไม่มีเลขอยู่ตรงท้ายบอก <laughs> ว่าอัพไม่ถึง โอเค ต่อไปมีด อืม อย่างสวย Butterfly แต่ผมชอบอยู่แล้วด้วยไง Butterfly ไม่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 เป็น อาร์ จี เอ็กซ์ อื้อหือฟัน เย้เรียกควงอย่างเท่ เท่มากเลยอะแล้วถ้าไอเล่นท่า เฮ้ย สีเป็นหลายสีออกมาว่ะ อย่างเท่ โอ้แล้วก็เปลี่ยนสีตอนสุดท้าย โอ้โอเค ต่อไปมาอันนี้ตัวละคร อ่า มา test ตัวละคร เริ่มต้นจาก skill C เหมือนจะเป็นปลาหมาไปมั้ยที่ผมดู
Bring them down.
อ่าปลาหมาไป ถ้ามันเจอ ก็จะพุ่งเข้าไปหาเลยเหมือนไอ
We found one.
อ่า ไอลูกไออะไรวะ ไอรถของเรสอะ แล้วก็เหมือนจะบังคับทิศทางได้ใช่ ไหม
Bring them down.
กดคลิกค้างนี่ไงมาบังคับทิศทางได้ โอ้โหแต่ช้ามากเลยอะ โอ้แล้วเวลาน้อยด้วยนะ
Bring them down.
โอ้เฮียติด
Bring them down.
อ่า ถ้ามันเจอมันจะพุ่งเข้าไปหาเลยใช่ปะเอาติดอีกแล้ว เอาใหม่
Bring them down.
เนี่ย พอมันเจอมันจะพุ่งเข้าไปหาเลย เราจะ คุมไม่ได้เลย
They're blind with fear.
แล้วก็จะทำให้คนที่โดนเนี่ยตาบอดแล้วก็หูอื้อ โอเค skill Q เป็น skill ล็อกมะถ้าจะ ไม่ผิด
We'll catch them.
ปาขึ้นไป มันก็จะร่วงลงมา ถ้านานเกินก็จะร่วงลงมา เหมือนในลูกไฟฟินิกซ์แล้วก็เนี่ย ถ้าคนที่อยู่ในวงก็จะโดนล็อกเลย
Take hold.
ในวงเนี้ยก็จะโดนล็อกออกจากวงไม่ได้ ออกจากวงไม่ได้ก็เหมือนจะมีหูอื้อด้วยมั้งจะจะไม่ผิดแต่ดูหน่อย เอ่อ อ่าใช่ใช่หูอื้อด้วย แล้วก็ติด ดี เค ด้วยเหรอ โอ้ ติดดี
I'll find you.
เคเหมือนพิษของไวเปอร์ อ้าว
Mark five.
กด skill ผิด <laughs> เอ่อมัน จะกด
We'll catch them.
พอโดนปุ๊บมันจะติด ดี เค เหมือนไวเปอร์ นี่ไงเลือดเหลือน้อยมากเลย โอเค ต่อไป skill E <laughs> ที่เผื่อใช้ เอ้ย เดี๋ยวยังไม่หมดดิ skill นี้ก็คือมันจะเป็นเหมือนลูกไฟฟินิกซ์เนาะ คือ ถ้าโยนไปนานๆเนี่ย
Take hold.
มันจะตกลงมาเอง อย่างนี้ แต่ว่าถ้าเราอยากให้มัน ตกตั้งแต่ตอนแรกๆที่เราปาเนี่ย เราก็ทำได้คือการกด Q อีกรอบหนึ่ง อย่างเช่นดูนะ
We'll catch them.
แล้วกด Q ปุ๊บ เห็นไหมจะร่วงลงมาเลย ถ้าเป็น line up ได้ฮะ
Take hold.
line up แบบง่ายๆเลย แต่ว่า
We'll catch them.
คือต้อง กะจังหวะดีๆด้วย แล้วก็ไอ้ลูกบอลนี้ไปไกลได้ไม่มากเท่าไหร่
Take hold.
เพราะว่ามันจะตกลงไปเองเลย เหมือนลูกไฟฟินิกซ์อย่างนี้ โอเค ต่อไป skill passive มัน
Where are you?
ถ้าปาไปปุ๊บ โอเค เหมือนกัน ก็คือถ้ามันนานเกินจะตกลงมาเหมือน
Mark five.
skill Q เลย แล้วก็ เหมือนจะเป็น skill mark ศัตรูใช่ไหม
I'll find you. Mark five.
น่าจะใช่นะเดี๋ยว ไป
Where are you?
ถ้าอยู่หลัง
Mark five.
อ่านั่นไง ใช่ mark ศัตรู ก็น่าจะยิงไอตัวนี้ให้แตกได้เหมือนกัน อ่ะอ่ะอ่ะ อ้าว <laughs> อะไรวะ
I'll find you.
นี่ น่าจะยิง ตรงนี้เพื่อให้มันแตกได้
Mark five.
โอเค แล้วก็ อ๋อ มันจะมีเส้นอันนี้บอกด้วยใช่ไหมว่าพวกนี้มันเดินไปทางไหน
I'll find you. Mark five.
นี่ไง แล้วเหมือนถ้าส่ง Prowler ไปเนี่ย ไอ้ skill C ไปเนี่ย ตาม เส้นไปเนี่ย
Bring them down.
มันจะ ไปหาไอ้ตัวนั้นเลยแป๊บนึง
We found one.
ต้องเอาเส้นพวกนี้ออกก่อน <laughs> มัน เยอะมาก โอเค หายละ โอ้อยู่นานอยู่เหมือนกันนะ
Where are you?
อ่ะวาง อ่า
Mark five.
มันจะเป็นเส้นงี้ แล้วก็เนี่ย สามารถเลือกเส้นได้ อย่างเช่นจะให้มันไปตัวนั้น
Bring them down.
ปา Prowler ไปตรงเส้นนี้ เดี๋ยวจะไปหาตัวนั้นเลย
They're blind with fear.
และเหมือนจะ Prowler จะวิ่งเร็วขึ้นด้วย ถ้าอยู่ตาม เส้น
We found one.
อืม Prowler จะวิ่งเร็วขึ้น โอเค ต่อไป ulti โอ้ ลักษณะคล้ายๆของลุงบลีสเลยฮะ เออ น่าจะเหมือนลุงบลีสเลยแหละ โอเค มันจะเป็นเหมือนการชาร์จอยู่อย่างเงี้ยพอกดค้าง
Nightmare, take them!
เอ้ยไม่ใช่กดค้าง กดค้างไป โอ้ อ๋อ โอเค โอเค โอเคเหมือนลุงบีสไปเลยฮะ ยิงไปมันจะเป็นคลื่นไปก็คือ ถ้าเป็นเป็น site เล็กๆเนี่ย เข้าไปในยิงเข้าไปใน site เล็กๆนี่คือเรียบร้อยฮะ โดนแน่นอนทั้ง site เลย และเหมือนถ้ามันโดนศัตรูมันจะเหมือนมีเสียงไอเหมือนไอเสียงกรี๊ดอะไรนั่นอะมีแต่เอฟเฟกต์อะไรสักอย่างอะเออออกมาบอกว่ามีศัตรูอยู่กี่โดนกี่ตัวด้วยฟังนะ ดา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 โอ้โห บอกได้เลย แล้วก็จะขึ้นขีดเหมือน skill E ขึ้นเลยตรงที่เราปา ulti ตอนเริ่ม ก็สามารถปล่อย Prowler ไปเพื่อไปเช็คได้ ว่ามันเดินไป
They're blind
ไกลขนาดไหนแล้วอะไรอย่างนี้
Bring them down. We found one.
อุ้ยโกงอยู่นะนะมีอะไรอีกบ้าง อ่า อ๋อหูอื้อ แล้วก็ติด ดี เค เหมือนกัน ว้าว สุดยอด โอเค สวย
遥か未来へ今駆け出したんだ。まだ見ぬ不安すら全て越えて、あの日描いた僕が僕であるためにいつの日か。